เงียบๆเลยครับ ราชบุตรเทพฤทธิ์
ดวงพร
เสด็จพี่
อ้าว เจ้าร้องไห้นี่ เจ้าร้องไห้ทำไม ใครทำอะไรเจ้า
ไม่มีการทำอะไรหม่อมฉันหรอกเพคะ ที่หม่อมฉันมีน้ำตา มันเป็นน้ำตาแห่งความดีใจ ที่เสด็จพี่เทพทาน กำลังจะได้ขึ้นครองราชย์เพคะ
น้ำตาแห่งความดีใจ
เพคะ
โกหกใครเนี่ยมันโกหกได้ โกหกใจตัวเองเนี่ยมันโกหกไม่ได้หรอกมั้ง
หมายความว่ายังไงเพคะ
น้ำตาของเจ้า มันคือน้ำตาแห่งความเสียใจ เพราะว่าเจ้าเสียใจไงเทพประธานมีคู่มั่นใช่ไหม
ไม่จริงเพคะ หม่อมฉันก็บอกเสด็จพี่ไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว หม่อมฉันต้องการอยู่คนเดียว เชิญเพคะ
ไปไหนไม่ได้หรอกฝนตก อยู่ที่นี่แหละ เดี๋ยวมาแล้วรางวัลนะ ขอบคุณครับ
ขอเวลากันสักนิดหนึ่งนะครับกราบขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของ
ขอบคุณครับ
รางวัลด้านหน้าเวทีนะครับ ที่มอบให้กับ เด็กน้องเอ็ดของเรานะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องชาวเขตตัวเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา ขอบคุณนะครับ
ธุระของพี่เนี่ยยังไม่ได้เริ่มเลย
ยังไม่ได้เริ่ม
ถ้าเสร็จธุระเดี๋ยวพี่ไปแน่
มีอะไร
ที่มาที่นี่ พูดสั้นๆเลย ที่เห็นเจ้าอกหักช้ำรักก็เป็นห่วง
อ๋อ
จริงๆแล้วนะผู้ชายคนเดียวนะไม่เห็นต้องเสียใจเลย ลองมองไปทั่วแผ่นดินเนี่ยมองในงานนี้ก็ได้
ทำไมเพคะ
มองไปให้รอบๆเนี่ยมันมีคนที่รักเราอยู่ เราก็ลองเปิดใจดูนะมันจะมีผู้ชายตัวเล็กๆนะ
อ๋อ
ยิ้มหวานๆน่ะไอคนนั้นน่ะเจอมันก็เอามันไปเถอะ
อ๋อ คนที่หน้าอุ้มมาเหรอไหมคะ
ใช่ ถูกต้องเลย จะรักไหมล่ะ
อ๋อ ตอนนี้หม่อมฉันยังไม่อยากมีความรักเลยค่ะหม่อมฉันอยากอยู่คนเดียว เสด็จพี่ พูดแบบนี้พูดมาตรงๆเลยจะดีกว่า
ตรงๆของพี่ก็คืออยากได้เจ้าเป็นเมียพี่ไง
ไม่มีทาง หม่อมฉันไม่ได้นะเสด็จพี่
ไม่มีก็ปั้มไง
ทำแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนในมนต์เสกแหละ ที่เห็นน้องดวงพรหัวอกมันร้อนเป็นไฟ
อย่ามายุ่งกับหม่อมฉัน
พี่อยากเคียงคู่ อยู่ใกล้ ไม่เห็นใจ บ้างหรือ
ไม่มีทางไปค่ะ
วันนี้จะขอ หานหัก ถ้าหากไม่รักจะปั้ม ทำไมอ่ะ
เทพฤทธิ์อย่าคิดระยำพี่อย่ามาท เป็นดื้อที่ตกเป็นข่าวปั๊มทั้งสาวทั้งแก่
อ๋อ มันเป็นเพียงแค่ข่าวลือ
ไม่จริงไม่เชื่อช่วยด้วย
เดี๋ยว ไปไหน
อ้า
ช่วยด้วย
วเฮ้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
เฮ้ย โอ้
จบลงด้วยคำพูดไม่รู้เรื่อง
ย